สวัสดีครับ ช่องของผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจากทั่วโลก สำหรับท่านที่ยังไม่รู้จัก ผมจะสรุปให้ท่านฟังอย่างเข้าใจ วันนี้ผมมากับเรื่องราวของ F สามสิบห้า เครื่องบินขับไล่ ที่หวังว่าจะมาเป็นเขี้ยวเล็บใหม่ให้ไทยหลังมีการอนุมัติ และถ้ามันมาแล้วเราจะยืนหนึ่งในประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่ ก่อนจะไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดคนละหนึ่งไลค์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการอนุมัติกรอบงบประมาณเพื่อพิจารณาจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีของกองทัพอากาศทดแทนเครื่องบิน เอฟ สิบหก มีงบประมาณ หนึ่งจุดสามแปด หมื่นล้านบาท ทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติจัดซื้อเครื่องบินฝูงใหม่ แต่ยังไม่ระบุว่าจะซื้อ F สามสิบห้า แค่ระบุให้จัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีแทน เอฟ สิบหก แต่ได้ตั้งความหวังว่าอยากได้รุ่น F สามสิบห้า เพราะราคาลดลงมามาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการว่าท้ายที่สุดแล้วเครื่องบินขับไล่แบบไหนจะเหมาะสมกับกองทัพอากาศไทย มันจะเป็นของขวัญให้เราหรือไม่ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์นะครับ F สามสิบห้า สามารถสร้างความน่าสะพรึงกลัวได้ เนื่องจากเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขั้นสูง เปอร์เซ็นต์การรบชนะสูง ผบ.ทัพอากาศอธิบายไว้ว่าการรบสมัยใหม่มีความสำคัญที่สุดในโลก จะแพ้ใครไม่ได้ โดยมี สาม ปัจจัยที่จะทำให้กองทัพอากาศไม่แพ้ใคร หนึ่ง อาวุธต้องมีคุณภาพต้องดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ สอง ต้องมีความน่าสะพรึงกลัว เมื่อไหร่ก็ตามที่มีของดีอยู่ในมือ แค่มีก็ถือว่าได้ใช้งานแล้ว สาม ต้องมีความเคารพเป็นมิตร สนิทชิดเชื้อ เมื่อเป็นมิตรกันใครจะกล้ารังแก แน่นอนว่าถ้ามี F สามสิบห้า อำนาจทางการทหารจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด แล้ว F สามสิบห้า ประสิทธิภาพมันจะเหนือเครื่องบินรบประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่ ศักยภาพของ F สามสิบห้า ถือเป็นเครื่องบินรบหลากหลายบทบาท เป็นแบบล่องหน เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้า ถือว่าประสิทธิภาพเกือบดีที่สุดในยุคนี้ เมื่อมาเทียบกับประเทศที่มีข้อพิพาท เมื่อไม่นานมานี้ก็คือพม่า มีการนำเครื่องบินรบทิ้งระเบิดใกล้ชายแดนไทย และพม่าได้มีการรับมอบเขี้ยวเล็บใหม่ก็คือ ซู สามสิบ เอส เอ็ม อี มันถือเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ยุคที่สี่บวก มีสองที่นั่ง บรรทุกอาวุธได้ แปดพัน กิโลกรัม ตำแหน่งอาวุธ สิบสอง จุด เครื่องบินในตระกูลนี้ ถือเป็นที่นิยมในกลุ่มประเทศอาเซียน มันถือเป็นเครื่องบินรบที่มีความคล่องตัวสูงเล่นท่ายากได้เยอะ แต่อย่างไรก็ตามไทยมีแนวคิดที่จะมุ่งจัดหา F สามสิบห้า เพื่อที่จะเป็น The Best ในประเทศเพื่อนบ้าน โดยโครงการ F สามสิบห้า ครั้งนี้ ย่อมมีเสียงแตกออกเป็นสองฝั่ง ทั้งฝั่งเห็นด้วยและฝั่งไม่เห็นด้วย เราจะมาดูความคิดเห็นที่นักวิชาการบอกว่าไม่ควรจัดหากัน ราคา F สามสิบห้า แพงลิ่ว อีกทั้งยังมีค่าซ่อมบำรุงที่สูง ถึงราคาจะลดลงมาแต่ก็ถือว่าแพงสำหรับเรา ยอมรับว่า F สามสิบห้า ประสิทธิภาพสูง แต่มองว่า F สิบหก สมควรมากกว่า เพราะอเมริกามีแผนที่จะปรับปรุง F สิบหก ใหม่ ซึ่งถูกกว่า F สามสิบห้า แน่นอน ถึง F สามสิบห้า จะเป็นเครื่องบินสเตลท์หรือล่องหน แต่ปัญหาก็คือ เวลาสู้กับข้าศึกจะไม่สามารถส่งข้อมูลข้าศึกไปถึงฐานได้ขณะที่บินลอยอยู่กลางอากาศ เพราะถ้าส่งข้อมูลไปที่ฐานมันจะเปิดเผยตำแหน่งของตัวเองทันที ทำให้โดนโจมตีได้ง่ายขึ้น อีกทั้ง F สามสิบห้า ไม่ได้ดีเกินคาดรัฐบาลอังกฤษเคยสั่งซื้อ F สามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด เครื่อง และได้มีการลดลงมาเหลือ สี่สิบแปด เครื่องเท่านั้น เพราะอ้างว่าไม่มีเงิน และอุบัติเหตุของ F สามสิบห้า ก็มีบ่อย อเมริกาได้คุยว่า F สามสิบห้า เป็นเครื่องบินล่องหนสมบูรณ์ แต่เรดาร์ของกองทัพรัสเซียสามารถตรวจจับได้ โดยเฉพาะ เอส สามร้อย จากปัจจัยต่างๆมากมาย นี่ก็เป็นปัญหาคร่าวๆที่ผมยกมา แต่ในความคิดเห็นผม F สามสิบห้า ถือเป็นเครื่องบินที่สมเหตุสมผลถ้าได้มาก็ถือว่าดีเลย มันสามารถดุลอำนาจให้เราได้อย่างแน่นอนสำหรับทุกท่านมองว่ายังไงอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม